อาร์เน่อ สล็อตยอมรับตรงๆเลยว่านักเตะเริ่มล้าให้เห็นกันชัดๆแล้ว แต่ยังดีที่สามารถเก็บชัยเหนือวูฟสองต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พร้อมรักษาระยะห่างจากอาร์เซนอลที่ เจ็ด แต้มเหมือนเดิม สล็อตย้ำว่านี่เป็นชัยชนะที่สำคัญสุดๆหลังจากเพิ่งสะดุดโดนเอฟเวอร์ตันแชร์แต้มในเกมกลางสัปดาห์ ซึ่งนัดนี้ก็ต้องลุ้นเหนื่อยอีกครั้งเพราะครึ่งหลังโดนวูฟกดดันหนักจนแทบไม่มีโอกาสได้ลุ้นยิงเลย มันเป็นเกมสำคัญแต่เกมอื่นก็สำคัญเหมือนกันผมบอกลูกทีมในห้องแต่งตัวว่าบางทีพวกเขาอาจจะผิดหวังที่ครึ่งหลังเราเล่นได้ไม่ดีนักแต่เราสู้กันจนถึงที่สุด เราต้องการอลิสซงในจังหวะสำคัญและเขาก็ช่วยเซฟลูกฟรีคิกได้อย่างยอดเยี่ยม สล็อตกล่าวหลังเกม ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าถ้วยไหนก็ตามคุณต้องมีเกมแบบนี้ด้วย สองสัปดาห์ก่อนเราเล่นสุดยอดในเกมชนะสเปอร์สี่ต่อศูนย์ แต่ซีซั่นมันไม่ได้มีแต่เกมแบบนั้นเสมอ เราต้องชนะให้ได้แม้ในวันที่เล่นไม่ดีนัก สล็อตยังยอมรับด้วยว่าผู้เล่นอาจเริ่มล้าทั้งร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะหลังจากเกมหนักกับเอฟเวอร์ตัน วันนี้เป็นอีกครั้งที่เราต้องเจอกับบททดสอบทางจิตใจ เราคิดว่าเราได้ประตูที่สามคิดว่ามันเป็นจุดโทษแต่สุดท้ายผู้ตัดสินตัดสินถูก แล้วเราก็มาโดนไล่มาเป็นสองต่อหนึ่ง เราทำงานกันได้ดีแต่บางครั้งมันก็มีความเครียดและความล้าเข้ามาเกี่ยวข้อง บางทีนี่อาจเป็นเกมแรกของซีซั่นที่นักเตะดูเหนื่อยกว่าปกติ เพราะในพรีเมียร์ลีกคุณแทบไม่มีเวลาหายใจเลยอาร์เซนอลเล่นมา สิบห้า นัดไม่แพ้เลยชนะ สิบ เสมอ ห้า และระหว่างช่วงนั้นเรากับพวกเขาห่างกัน เจ็ด แต้มเท่าเดิมมันสะท้อนให้เห็นว่าเราทำอะไรและพวกเขาทำอะไรนี่แหละเสน่ห์ของพรีเมียร์ลีก แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ